ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรา อาร์ ซี สามสิบสาม ค่ะกำลังจะนำเสนอข้อมูลของชุมชนเอ่อในอำเภอองครักษ์ค่ะ แต่ละหมู่ค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปชมเลยค่ะ
เขาใช้เรือพายกันไปเหมือนตลาดน้ำนะจ๊ะ
สำหรับการ present
ทำไมครับ
สุดยอดเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยดูมีการเตรียมการที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็มีการแบบเจาะลึกข้อมูลที่สุดยอด
ใช่ครับแบบดีมากแบบดูแล้วเหมือนกับเราไปลงชุมชนนั้นเลย
ถูกต้องนี่นี่นี่กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ครับกลุ่ม
ทำไมครับ
กลุ่มที่กำลัง present อยู่
ครับ
เก่งมาก
แต่แล้วว่าได้แต่งงาน
ดีแบบเตรียม
มีจุดขายน่าสนใจแต่ว่าได้มีเสียแล้วบอกว่าเนี่ยมีลูกที่นายนิกูลนะเขาแต่งงานกับนางแก้ว
กำนันนี้นะคะกำนันควบตำแหน่งอีกทีหนึ่งตำแหน่งก็คือประธานอสมอ่ะ ประธานอสมเชื่อต่ออีกประธานอสม
หมดเลยค่ะ อย่างเราสัมภาษณ์หลังนี้ อีกสองหลังที่สัมภาษณ์ก็คือว่าเป็นญาติกันค่ะ โดยเขาเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด สิบหก คนนะคะ